The Master Coach โดยโค้ชสถิตธรรมเพ็ญสุขอยู่ที่สุดยอด ตื่นเถอะ หนทางลับที่กำหนดพฤติกรรมของเราและวิธีทวงคืนพลังแห่งชีวิต ในช่วงเวลาส่วนใหญ่ของชีวิต เราเติบโตกับความเชื่อว่าเราตัดสินด้วยตัวเองเลือกด้วยความคิดของเราเอง เชื่อในสิ่งที่เราอยากจะเชื่อ เราเชื่อว่าเรามีอิสระ เราตัดสินใจเอง แล้วเราก็อยู่ในโลกที่สร้างขึ้นจากความรับผิดชอบและเจตจำนงส่วนบุคคล แต่มีบางสิ่งกำลังทำงานอยู่เบื้องหลัง เงียบงันไม่เคยเผยตัวให้เราเห็นชัด มันคอยบงการแทบทุกการตัดสินใจของมนุษย์ เรียกว่าการออกแบบสถานการณ์ การออกแบบสถานการณ์ไม่ใช่การบังคับ ไม่ใช่การหลอกล่อ ไม่ใช่การข่มขู่ให้เชื่อหรือทำตาม มันทำสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น มันปรับสภาพแวดล้อมให้พฤติกรรมหรือความเชื่อหนึ่งกลายเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุด ปลอดภัยที่สุด ได้รับการยอมรับที่สุด หรือว่าให้ผลตอบแทนทางอารมณ์ดีที่สุด เมื่อคุณควบคุมสถานการณ์ คุณไม่จำเป็นต้องควบคุมคนเลย แนวคิดนี้ไม่ได้ซ่อนในตำรา มันถักทออยู่รอบตัว อยู่ในโครงสร้างของการศึกษา อยู่ในวิธีนำเสนอข่าว อยู่ในการออกแบบเทคโนโลยี อยู่ในระบบสังคมและความสัมพันธ์ของมนุษย์ ผู้คนไม่รู้สึกว่ากำลังถูกควบคุม เพราะมันดูเหมือนชีวิตปกติ และนั่นเองที่มัน ทำให้มันทรงพลังที่สุด แทนที่จะพูดว่าเชื่อฟังซะ พวกเขาจะบอกว่านี่คือความจริงของชีวิตไง แทนที่จะพูดว่าคุณไม่มีทางเลือก พวกเขาก็จะบอกว่านี่คือทางเลือกที่ฉลาดที่สุด แทนที่จะพูดว่าอย่าคิดต่างนะ พวกเขาก็จะบอกว่าไม่มีใครคิดแบบนั้นหรอก การออกแบบสถานการณ์ได้หล่อหลอมมนุษย์ให้แสวงหาการตอบแทนความจริง ไล่ตามการอยู่รอดแทนความหมาย เดินตามฝูงชนแทนสัญชาตญาณ และใช้ความรู้สึกแทนการคิดอย่างมีสติ และทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ ลองมองดูดีไซน์ของโลกสิ เด็กถูกวางไว้ในระบบที่บั่นทอนความคิดสร้างสรรค์ ไม่ส่งเสริมความเป็นอิสระทางปัญญา แล้วก็ให้รางวัลกับการเชื่อฟังมากกว่าการตั้งคำถาม วัยรุ่นถูกชี้นำเข้าสู่หนี้สินก่อนถูกชี้นำให้ค้นหาความหมายของชีวิต ผู้คนถูกสอนให้แลกเวลาเป็นเงินแทนการสร้างคุณค่าจากภายใน สื่อบันเทิงถูกใช้เป็นยาเสพติดแทนการปลุกแรงบันดาลใจ สื่อข่าวสอนให้เรารู้จักสิ่งที่ต้องกลัวแทนที่จะสอนให้เรารู้ว่าเราเป็นใคร เทคโนโลยีทำให้จิตใจเราแตกสลายเป็นเสี่ยงจนเราไม่เหลือเวลาพอที่จะกลับเข้าไปฟังเสียงลึกๆที่สุดในตัวเอง นี่แหละศิลปะแห่งการควบคุมแบบเงียบงัน คุณน่ะสามารถควบคุมทั้งสังคมได้โดยไม่ต้องแตะเลยไม่ต้องแตะต้องใครเลย ถ้าคุณควบคุมสิ่งที่เขาเห็น สิ่งที่เขาได้ยิน สิ่งที่เขากลัว สิ่งที่เขาไล่ล่า สิ่งที่เขามองว่าปกติ สิ่งที่เขาเปรียบเทียบตัวเองและสิ่งที่เขาเชื่อว่า มีความเป็นไปได้ คนส่วนใหญ่ไม่อาจจะหลุดพ้นจากกรงถ้าเขาไม่รู้ตัวเองว่าอยู่ในกรงคำถามจึงไม่ใช่ว่าระบบผิดหรือไม่ แต่คือว่าเราจะทวงคืนพลังของเราได้อย่างไรในเมื่อระบบนี้ถูกฝังไว้ตั้งแต่ชีวิตในชีวิตตั้งแต่เกิดคำตอบก็คือเราต้องเริ่มต้นด้วยการออกแบบสภาพแวดล้อมของเราเอง เพราะผู้ใดออกแบบสภาพแวดล้อมผู้นั้นออกแบบผลลัพธ์ของชีวิต เราทำลายรูปแบบเดิมด้วยการเลือกว่าอะไรจะรายล้อมเรา อะไรจะหล่อเลี้ยงจิตเรา อะไรจะบั่นทอนพลังงานเรา อะไรจะนำทางเรา แทนที่จะรอให้โลกเปลี่ยน เราเลือกที่จะเป็นผู้สร้าง ทั้งโลกภายนอกและโลกภายในของเราเอง นี่คือหนทางทวงพลังกลับคืน เราคัดสรรสิ่งที่เข้ามาในจิตใจ เราเลือกเสียงที่จะเข้าที่เราจะเชื่อ เราเลือกคนที่เราจะอยู่ใกล้ เราเลือกพักผ่อนไม่ใช่หลีกหนี เราเลือกคิดไม่ใช่เพียงตอบสนอง เราเลือกความจริง แทนการได้รับความนิยม เราเลือกความหมายระยะยาว แทนการถูกยอมรับชั่วคราว เราเลือกการอยู่กับปัจจุบันแทนความฟุ้งซ่าน เราเลือกสร้างมากกว่าบริโภค เราเลือกตั้งคำถามที่คนอื่นกลัวจะถาม และเลือกชีวิตที่สอดคล้องกับตัวตนไม่ใช่ชีวิตที่ระบบยัดให้เรา อิสรภาพไม่ได้เกิดจากการต่อสู้กับระบบภายนอก แต่อิสรภาพเกิดขึ้นเมื่อเราหยุดใช้ชีวิตอย่างไร้สติภายในระบบนั้น เมื่อคุณเห็นการออกแบบคุณจะไม่อาจทำเป็นไม่เห็น เมื่อคุณทวงคืนความตระหนักรู้เกมก็พลิก เมื่อคุณตัดสินใจคิดด้วยตัวเองเวทมนต์ของการควบคุมก็สลาย เมื่อคุณออกแบบโลกของคุณเอง คุณก็จะอยู่เหนือการควบคุมสติ ควบคุมการเลือก การเลือกควบคุมอิสรภาพ อิสรภาพควบคุมอำนาจแห่งชีวิต และเมื่อเรากลายเป็นผู้มีอำนาจเหนือชีวิตตนเอง ไม่มีระบบใดบนโลกสามารถครอบครองตัวเราได้อีกต่อไป อำนาจแท้คือการตื่นรู้ ปรึกษาส่วนตัว VVIP Line @MasterCoach #สถิธรรมเพ็ญสุข ครูและโค้ชทางจิตวิญญาณระดับโลก